สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่เมกานะคะ หรือว่าสะพานเหล็กนั่นเอง วันนี้ฟิล์มก็มาเลือกดูของนะคะ กลับไป unbox ที่บ้านคือหลักๆก็คืออยากได้เองแหละ unbox นั่นคือแบบว่าเหตุผลที่แบบว่าขอพ่อซื้อเท่านั้นนะคะ นี่อันเนี้ยก็คือเจอเป็นซองสุ่มคุกกี้นะคะ ก็คืออันเนี้ยจะเป็นของ BT21 เป็นตัวละครแล้วคือแกะออกมาก็จะเป็นตัวพวงกุญแจที่เป็นลายเหมือนคุกกี้แบบหน้าซองแบบนี้น่ารักมากคืออันเนี้ยกำลังดูอยู่ว่าซองไหนจะได้ตัวที่เราอยากได้คือหลักๆ อยากได้เป็นแบบรวมทุกคนนี่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมซองละ150 บาท จริงๆร้านเนี้ยมีซองสุ่มกล่องสุ่มเยอะมากคือช่วงเนี้ยเขากำลังมานี่เดี๋ยวฟิล์มก็เอาซองอันนี้ไปก่อนหน้านี้ก็แอบเลือกของภายในร้านไปแล้วนะคะ ทุกคนมี Hunter Hunter ด้วย อันเนี้ยเขาเพิ่งถอดออกจาก Netflix แล้วคือฟิล์มชอบมาก ก็จะเป็นกล่องเขียวอันนี้คือต้องยกบล็อกเท่านั้น1,900ก็จะมีกรคิรัวนี่เลย ใช่ตัวหลักๆอ่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เอาไปเยอะแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นนี่ด้วย อันนี้จะเป็น The Monster Toy นะคะ จะเป็น figure สเก็ตบอร์ด อันนี้ฟิล์มมีเป็นแบบว่าโมเดลกล่องสุ่มเขาอยู่เป็นตัวละครแบบเนี้ย นี่นะคะ มีให้เลือกหลายลายมาก แล้วก็อันนี้ไปด้วย อันนี้นี่สุ่มเป็นคุมะนะคะ อันนี้ก็คือจะเอาไปตั้งบนโต๊ะ ถ้าครบ6แบบก็คือแบบนี้เลยซื้ออันนี้ไปด้วย เป็นเหมือนตุ๊กตาล้มลุกนะคะ เป็นโคนัทแบบนี้ของดิสนีย์ Dark Side นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวละครตัวร้ายของดิสนีย์ มีประมาณนี้แหละที่ได้จากร้านนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือหมดไปเยอะเหมือนกันกับอีกร้านหนึ่งนี่ อันนี้ก็รอแกะกันได้
อันนี้อะไรเอาไปแกะให้เพื่อนๆได้ดูกัน
ใช่ค่ะ ส่วนตัวก็คืออยากได้เอง แล้วก็เดี๋ยวจะแกะให้ดูด้วย
อ่ะโอเคได้ครับ
โอเคค่ะอันนี้
ยังไงพี่ฟิล์มจะเหมาร้านเหรอ
เต็มไม้เต็มมือมาก ไม่มีที่วางแล้วอ่ะ นี่ทุกคนคือปกติอะฟิล์มเก็บเป็นพวกงานกล่องสุ่มแบบนี้ ก็มีประมาณ 20 กว่าตัวแล้วบนห้องอ่ะ แล้วก็อันเนี้ยได้จากที่ร้านอีกเยอะมาก หมดไปเยอะมากเลยนะ รอบแรกอ่ะ ก่อนที่จะมาร้านเมื่อกี้หมดไป 1,900 ร้านเมื่อกี้1,200แล้วก็บวกของเล่นน้องฟิวอีก400 นี่เราเดินแค่2ร้านเองนะ นี่แต่ว่าเต็มถุงมากเลยทุกคนแน่นๆเน้นๆนะคะ ก็คือกล่องสุ่มเขาก็ราคาเริ่มต้นแบบกล่องละ300 400ประมาณนี้อยู่แล้วนะ ฟิล์มก็เคยเก็บงานพวกนี้อยู่ก็เลยรู้สึกว่าราคาพวกนี้ถือว่าถูกกว่าที่ฟิล์มเคยสั่งด้วยซ้ำ
วันนี้จะมาดูอะไรเนี่ย
ดูทุกอย่างเลยเนื่องจากว่าไม่ได้มาที่นี่เกือบปี แบบปกติคือสั่งเอารอบนี้คือได้มาเห็นของที่ร้านไงแล้วเราก็จิ้มจิ้มจิ้มได้เลยแล้วก็พี่คะโอนค่ะอย่างเงี้ยตู้ Toy Story ที่โปรดปรานนะคะ
อ้าวยังเก็บอยู่อีกเหรอ
ขายกินหมดแล้วค่ะทุกคน
เออเห็นขายไปจะหมดละ
จะเก็บพวกงานจิ๋วๆที่ยังอยู่ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะเก็บเป็นพวกอนิเมะก็ยังเก็บอยู่นิดนึง แต่หลักๆเดี๋ยวนี้กล่องสุ่มชอบอะไรสุ่มๆลุ้นๆนะคะอุ้ยทุกคนเซตนี้ที่อยู่ในชั้นหนูเห็นปะ ไฮคิวทุกคน โอ้โหราคาน้องคือปกติอะน้องจะเริ่มต้นที่ประมาณไม่เกิน600นะคะพร้อมกล่องแต่เดี๋ยวนี้คือราคา up แบบเนี่ยอย่างอาคาชิเนี่ยฟิล์มมีที่นี่ขาย1,500โห
ฟิล์มซื้อมาเท่าไหร่
800มั้ง อันนั้นคือไม่มีกล่องด้วยเสียดาย
อือฮึ
ที่นี่ราคาได้อยู่ทุกคน
ได้อยู่นี่คือ
ราคาเอาเรื่องเลย
<laughs>
นี่น้องยาม590 800
แต่ราคาพวกนี้น่าจะลดได้อีกนะ
ไม่รู้เหมือนกันทุกคนนี่ข้างล่างก็ดาบพิฆาตอสูรช่วงนี้ก็คนเก็บน้อยลงแต่ว่าก็ยังมีบางกลุ่มที่เก็บอยู่ก็น่ารักดีงานเขาออกเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวเหมือนแบบเขาจะออกเป็นพวก The Movie ออกมาเรื่อยๆเลยตอนนี้นะคะฟิล์มก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะหลังจากที่ไปเดินซื้อของที่สะพานเหล็กมานี่ก็จะเป็นถุงของทั้งหมดที่ฟิล์มซื้อมานะคะถุงยิบย่อยเยอะมากก็จะมาหนักกันที่ถุงนี้นะคะเพราะว่าเลือกซื้อเยอะมากๆฟิล์มก็คือไปซื้อมา2รอบ อันนี้ก็จะเป็นรอบที่2ที่ซื้อนะจะเป็นน้องแมวนี่ก็คือจะมาตั้งโต๊ะนะคะเป็นเหมือนรีเมนต์น่ะก็จะมีเป็นไอติมเป็นแมวโมนาลิซาใช่ไหมแล้วก็แมวกินไอติมกับแมวที่เป็นเหมือนชูครีมแบบนี้หรือเปล่าใช่ชูครีมไหม อันนี้ก็จะเป็นเซตน้องแมวแล้วก็จะมีรอบแรกที่ซื้อเป็นพวงกุญแจอันนี้จะเอามาห้อยกับกุญแจรถนะคะเป็นลีลาคุมะส่วนอันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นรีเมนต์งานไหนนะแต่ฟิล์มรู้สึกว่ามันดูแบบเรียบๆคลาสสิกดีนะคะแบบนี้ฟิล์มก็เลยเลือกซื้อมาอันเนี้ย100 กว่าบาทมั้ง ราคาก็คือแบบน่ารักอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มที่ไปเดินเลือกซื้อมาคือร้านนี้กล่องสุ่มเยอะมากแต่ก่อนหน้านี้ฟิล์มก็ซื้อมาเยอะแล้วไงก็เลยได้มา2กล่องนะคะก็จะมีเป็นคิตตี้แบบนี้แล้วก็อันเนี้ยกล่องมันดูมินิมอลมากนะคะเป็นกล่องลายแบบนี้เป็นกล่องกระดาษ เนี่ยแล้วฟิล์มก็ไม่รู้ว่าของด้านในอะไรเงี้ยสีเขาเป็นยังไงเห็นแค่คอลเลกชันเขานะคะว่ามีประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูถุงนี้กัน โอ้บอกเลยว่าเยอะมากของที่ได้อันนี้คือ2ร้านรวมกันแล้วก็มีอันนี้แอบไปซื้อแยกด้วยเอาไว้ใส่ตรง Nintendo นะคะมันจะเป็นเหมือนจอยเขาอะทุกคนอันนี้ก็คือเอามาครอบใส่เป็นลายน้องแมวน่ารักมากส่วนพวกนี้ก็คือ กล่องสุ่มซองสุ่มหมดเลยนะคะตรงนี้ก็จะมีเป็น My Little Pony ฟิล์มซื้อมา2กล่องนี่นะคะ นี่ก็สุ่มทั้งหมด6แบบตามนี้เลยคือครึ่งหนึ่งจะเป็นแบบธรรมดาอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นเหมือน feel แบบว่าหัวกะโหลกอะไรเงี้ยน่ารักดีนะคะก็จะมีเป็นอันนี้ด้วยเดี๋ยวจะเอามาแกะกับน้องฟิวนะคะคอลเลกชันก็คือเยอะมาก12แบบสุ่มอีก1แบบนะคะที่เป็นอันนี้แบบลุ้นเนาะแล้วก็มีเป็นอันนี้ด้วยล้มลุกนะคะอันนี้เอามา1ซองแกะขำๆแล้วก็มีอันนี้เป็นโปเกมอนนะคะน่ารักมากจะเป็นเซตแบบนอนเขาจะมีเป็นเหมือนหมอนให้ด้วยนะคะเอาไว้ลองนี่เลย น่ารักมากลายด้านในก็คือตามหน้ากล่องแบบนี้นะคะอันนี้ไม่ต้องสุ่มแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบสุ่มพวงกุญแจนะคะ BT21 ได้มา2ซองนะคะฟิล์มอยากได้อันใหญ่มากอย่างที่บอกเลย แล้วก็คุมะเป็น2ลายนี้นี่นะคะก็คือครบ6แบบก็จะเป็นตามนี้แต่ฟิล์มเอาแบบอันนี้มาน่ารักดี ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแมวคาฟิลตัวใหญ่มากนี่นะคะคอลเลคชันตามด้านข้างมาเดี๋ยวเราจะมาแกะหนึ่งอย่างก็จะเป็นอันนี้ละกันมาค่ะก็คืออดใจไม่ไหวขอแกะในคลิปนี้1อันนะคะมาดูกันว่าในคอลเลคชันทั้งหมดนี้ฟิล์มจะได้ตัวไหนนะคะมีทั้งหมดกี่แบบ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะขอตัวใหญ่ไม่ก็3แถวนี้นะคะไม่ใช่3แถวนี้3ตัวนี้อ่ะมาดูกัน โอ้โห เฮ้ยทุกคนเห็นด้านบนไหม ด้านบนคือตัวอะไร ตัวอะไร อุ้ยทุกคนอันนี้น่าจะเป็นตัวจองกุ๊กไหมแล้วก็มีอะไรอีกไหมจะมีเป็นเหมือนฐานด้านในเหรอ นี่ทุกคนฟิล์มได้เป็นคุกกี้อ๋อ อันนี้ก็คือจะมีเป็นเหมือนลูกอมไม่ก็หมากฝรั่งให้นะคะจริงๆก็คือนี่อันนี้คืออันที่เราต้องการส่วนอันนี้อารมณ์เหมือนของแถมนะคะนี่เลยเป็นประมาณนี้นะจ๊ะฟิล์มได้เป็นคุกกี้นะคะเป็นน้องจงกุ๊กแบบนี้เลยเป็นพวงกุญแจที่เป็น feel แบบคุกกี้น่ารักน่ารักเดี๋ยวจะเอาไว้ห้อยกระเป๋าอะไรแบบนี้โอเคน่ารักนะคะเดี๋ยวกล่องสุ่มที่เหลือหรือว่าซองสุ่มต่างๆเนี่ยเดี๋ยวฟิล์มก็จะไปแกะใน TikTok หรือไม่ก็ในช่อง YouTube ของฟิล์มก็คือช่องนี้นั่นแหละฟิล์ม Happy Channel ก็รอดูกันด้วยนะคะและถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ฟิล์มทำคลิปอะไรกันอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับวันนี้นะคะฟิล์มขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบาย